สวัสดีค่ะ พี่เบลจากร้าน BeBelle นะคะ วันนี้พี่เบลจะมาสอนวิธีการสร้างลายแตกบนพื้นผิวค่ะ ตามที่หลังจากน้องๆขอกันไว้นานแล้วว่าเมื่อไหร่พี่เบลจะทำชุดคิด ไม่มีเวลาจริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำตัวชุดฟรีนะคะ ให้น้องๆลองไปฝึกทำกันเองที่บ้านค่ะ การสร้างลายแตกมีหลายแบบเลย แบบนี้เป็นขั้นที่สูงกว่าขึ้นมานะคะ เป็นการทำพื้นผิวแตกด้วย แล้วก็ผิวบนแตกด้วยเช่นกัน ใช้สีทั้งหมดสี่สี ตัวนี้จะเป็นขั้นที่ยากขึ้นนะคะ แล้วต่อมาก็จะมี อันนี้เป็นลายแตกแบบง่าย แต่พอเราทำชิ้นงานใหญ่ขึ้นก็จะดูหรูหราอลังการนะคะ ดูใกล้ๆได้ อันนี้เป็นลายแตกแบบเสี้ยนไม้จ้ะ แล้วก็มี ลายแตกแบบนี้ค่ะ ให้ดูเห็นกันชัดๆเลย สีเขียวนะคะ เป็นลายแตกแบบเสี้ยนไม้ ลายเนี่ยจะแตกไปทางไหนขึ้นอยู่กับวิธีการปรับแปลงของแต่ละคนนะคะ ส่วนด้านข้างนี้ค่ะ เป็นการทำลายแตกที่เขาเรียกว่าแตกคล้ายกับผิวเปลือกไข่นะคะ เป็นการใช้น้ำยาตัวเดียวกัน แต่เป็นคนละเทคนิค เดี๋ยวพี่เบลจะสอนให้ดูนะคะว่าทำยังไงกัน แล้วก็มีลายแตกอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวหนึ่งก็คือเป็นการสร้างลายแตกบนพื้นผิวที่เรียกว่า reverse decoupage นะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นตัวที่พัฒนาจากตัวพื้นฐานที่พี่จะสอนในวันนี้ ลองเอาไปฝึกทำกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากการที่เราจะใช้ Crackle Medium นะคะ ที่ร้านพี่เบลใช้ Crackle Medium ของพี่กิฟที่ Country Hobby ค่ะ เราจะใช้ Crackle Medium ทาลงบนพื้นผิวที่เราอยากสร้างลายแตกนะคะ ทาพอประมาณค่ะ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไปนะคะ คำว่าหนาจนเกินไปก็คือเมื่อถ้าเกิดว่าทาเสร็จแล้วเนี่ยน้ำยาไหลกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนั้นเรียกว่ามากจนเกินไปค่ะ แต่ถ้าเกิดเราประหยัดทาแล้วทาแป๊บเดียวแห้งลงไปในพื้นผิวแบบนั้นก็เรียกว่าน้อยจนเกินไปนะคะ ให้ทาให้ได้ประมาณอย่างที่พี่เบลทาแบบนี้เลย จะทาไปทางไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทาไปทางเดียวกัน แต่อย่าให้น้ำยาของเขาออกมาเป็นก้อนโดยเด็ดขาดค่ะ ทาให้เรียบลงไป โอเค เห็นไหมคะ ทาให้เรียบแบบนี้ เสร็จแล้วไดรจนแห้งค่ะ เมื่อทา Crackle Medium นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านแล้วเราทำหลายชิ้นเนี่ย น้องๆสามารถทิ้งไว้ให้เขาแห้งเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบทำเราสามารถใช้ไดรช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อแห้งแล้วเราจะมาลงสีกันนะคะ ทีนี้ล่ะจะได้เห็นว่าเมื่อเราใช้แปรงทาสีลงบนวัตถุที่เราทาน้ำยาแครกแล้วเนี่ยจะแตกออกมาเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะคะ พี่เบลจะลองให้ลองดูว่าจะให้ทาแตกแบบไปทางเดียวกัน พยายามอย่าป้ายน้ำยาซ้ำที่เดิมนะคะ ในขณะที่เขากำลังจะแห้ง แต่ถ้ายังไม่แห้งยังป้ายได้อยู่ อันนี้คือแบบแรกนะคะ พี่ทาออกมาเป็นเส้นตรง ในแบบที่สองจะให้ทาแบบนี้เลย ป้ายแบบตามใจฉัน สีที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นสีแบบด้านค่ะ ใช้ได้ทั้งแบบมันและแบบด้าน แต่สำหรับมือใหม่เนี่ย อยากให้ใช้เป็นแบบด้าน เพราะว่าเราสามารถที่จะ control เรื่องของการแตกได้ง่ายกว่าแบบมันนะคะ เพราะว่าแบบมันเนี่ยมันมีความหนาของชั้นสีมากกว่า อย่างสีด้านของที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัว M ค่ะ จำนวนสีอาจจะมีให้เลือกน้อยกว่าสีที่เป็น number ธรรมดาที่เป็น semi gloss แต่ว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนแล้วก็เพิ่งหัดทำนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราทำลายแตกเนี่ย สามารถที่จะทาเสร็จปล่อยไว้เรื่อยๆ ให้เขาแตกเรื่อยๆ น้ำยาสร้างลายแตกเนี่ย เขาจะหยุดทำปฏิกิริยาการแตกก็ต่อเมื่อเราเคลือบเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขายังแตกได้ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเรายิ่งปล่อยไว้นาน เขาก็จะยิ่งแตกระแหงไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นการแตกแบบแรกค่ะ แบบที่สอง เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขณะที่เรารอแผ่นไม้อันแรกที่เราสร้างลายแตกไปแห้งนะคะ เดี๋ยวพี่จะสอนทำแบบที่สองเลย อย่างที่ทุกคนเคยสงสัยว่าทำยังไงนะ มันถึงแตกละเอียดได้ อุปกรณ์เพิ่มของเราก็คือสีอันใหม่นะจ๊ะ อันนี้เป็นสี M เหมือนกัน Clear Blue Sky ค่ะ แล้วก็ฟองน้ำธรรมดาเลย ที่เราเอาไว้เช็ดกาวแล้วเอาไว้กด napkin นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ฟองน้ำแพงหรือว่าฟองน้ำธรรมชาติเลยค่ะ เวลาเรานำฟองน้ำมานะคะ เราก็มาจับให้เป็นลูกตุ้มแบบนี้ค่ะ ไม่ให้มีหัวมีท้ายนะคะ เวลาที่เราจ้ำสีก็จะง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ เอาสีใส่จานจะง่ายกว่า เสร็จแล้วก็นำมาสปอนลงบนแผงไม้เลยค่ะ พยายามอย่าสปอนที่เดิมนะคะ สปอนให้กระจายไป ถ้ายิ่งไปสปอนสีที่เดิมเนี่ยค่ะ เวลาที่สีไปปิดรูสีเดิมเนี่ย ลายแตกก็จะไม่เด่นชัดค่ะ สปอนมาเรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้ ง่ายไหมจ๊ะ ไม่มีอะไรยากเลย มือไม่เปิดด้วย <laughs> ทำอย่างนี้นะคะ จนทั่วแผ่น แล้วเราก็มารอแห้งอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นผลความแตกต่างของการแตกทั้งสองแบบจ้ะ หลังจากที่เราลงแคร็กลงสีแล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วนะคะ ได้ผลออกมาแล้วค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่เบลจะอธิบายละเอียดให้ทีละแผ่นนะคะ แผ่นแรกที่เราใช้แปรงทาสีจำได้ไหมเอ่ย ข้างนี้พี่ทาแปรงลงไปที่เดียว รอยแตกของเขาก็จะเป็นทางเดียวกันอย่างเป็นระเบียบ รอยแตกจะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับปริมาณสีนะคะ ตรงนี้ปริมาณสีบาง ลายแตกของเขาจะละเอียดยิบ ในขณะที่สีหนาจะแตกออกมาเป็นรอยใหญ่แบบนี้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ ในขณะที่ด้านนี้เมื่อกี้พี่ปัดแปรงปัดไปปัดมา เห็นไหมคะว่าปัดไปปัดมารอยแตกก็จะไปตามริ้วแปรงของเราเลย พี่สังเกตว่าการที่เราทา crack เนี่ยไปทางไหนไม่มีผล แต่มันจะมีผลก็ต่อเมื่อตอนที่เราลงสีว่าสีเนี่ยเราทาไปด้านไหน และโทษของการทาสีหนาเห็นวงนี้ไหมคะ ถ้าสีที่เราทาหนาเกินไปใช่อยู่ว่ามันได้รอยแตกที่ใหญ่ แต่ถ้าหนาจนเกินไป จะเกิดเป็นหลุมสีแบบนี้ขึ้นมาค่ะ แบบนี้ไม่สวยนะคะ ตอนทาอย่าให้สีหนาจนเกินไปด้วยเช่นกัน และมันก็เป็นคำตอบสำหรับคำถามที่หลายคนเคยถามพี่ว่าทำไมเวลาที่เราใช้สี semi-gloss แล้วไม่แตก การที่เราใช้สีแบบที่เป็น semi-gloss แล้วเขาไม่ยอมแตกเนี่ย เพราะว่าถ้าเรายิ่งทาสีจนหนาจนเกินไปนะคะ แล้วสีเนี่ยเขาแห้งไปก่อน ผิวบนของสีตรงนี้แห้งไปก่อนนะคะ ก็ด้านในที่แตกเราก็จะมองไม่เห็นรอยแตกโดยเช่นกัน ถ้าเกิดทำใหม่ๆ ใช้สีที่เป็นสีแบบด้านจะดีกว่าจ้ะ ต่อมาจะเป็นคำอธิบายของชิ้นที่สอง เมื่อกี้พี่เบลใช้ฟองน้ำนะคะ ที่จ้ำลงไปเห็นไหมคะ รอยแตกนี้ละเอียดน่ารักมากเลย ละเอียดยิบยิบเหมือนเปลือกไข่แตกเลยค่ะ มันเกิดจากการที่เราใช้ฟองน้ำสปอนนั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้ฟองน้ำสปอนสีน้อยจนเกินไป เห็นมุมนี้ไหมคะ แตกละเอียดก็จริง แต่มองแทบไม่เห็นเลยว่าเขาแตก ในขณะที่ตรงนี้สีพอดี เราก็จะเห็นรอยแตกระแหงที่สวยมาก และตรงมุมนี้นะคะ ตรงนี้เราใช้สีเยอะจนเกินไปแล้วมีฟองเห็นไหมเอ่ยด้านข้าง ถ้าเกิดเป็นฟองแบบนี้สีเยอะเกินไปผิวจะไม่เรียบ ใช้สีให้พอดีค่ะ เมื่อเราได้ลายแตกตามที่ต้องการแล้ว ขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการติดรูปภาพลงบน ลงบนลายแตกของเรานะคะ การติดรูปภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นผิวของเราเป็นสีอ่อนนะคะ น้องๆสามารถที่จะใช้แนพคินติดลงไปได้เลย ในขณะที่ถ้าเป็นสีเข้มเราใช้แนพคินติดไม่ได้ค่ะ เราต้องใช้จำพวกกระดาษ photo แล้วก็กระดาษเดคูพาจนะคะ มีหลากหลายชนิดให้เลือกใช้เช่นกัน วิธีการที่เราจะติดกระดาษ photo Decoupage นะคะ เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องใช้กาวเดคูพาจนะคะ เราสามารถที่เราจะใช้ white glue นะคะ กาวขาวหรือว่า กาวงานคราฟต์ต่างๆที่มีขายกันทั่วไปในท้องตลาด เหตุผลง่ายๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้กระดาษติด เดี๋ยวพี่ให้ดูตัวอย่างอีกทีนะจ๊ะ เวลาที่เราใช้เป็นกระดาษ photo ติดแบบนี้ เราก็จะมองไม่เห็นผิวข้างหลังของกระดาษใช่ไหมคะ กาวที่เราใช้เนี่ยถึงจะเป็นลาเท็กซ์ก็ไม่มีผล แต่ในขณะที่ถ้าเราใช้ napkin ติด เราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราจะต้องใช้กาวเดคูพาจพี่เบลก็จะแนะนำว่าให้ใช้เป็นสูตรสอง เพราะว่าเขาสามารถที่จะติดได้แน่นมากกว่านะคะ ตัวอย่างของตัวที่พี่เบลให้ใช้กาวเดคูพาจสูตรสองของที่ร้านนะคะ ก็คือตัวนี้จ้ะ อันนี้เป็นการทำลงจานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กาวลาเท็กซ์ทาตรงนี้นะคะ เมื่อนานๆไปอะค่ะ ทิชชู่แล้วก็เวิ้งตรงนี้จะเหลืองขึ้นมาเลย ในขณะที่ถ้าเราใช้กาวเดคูพาจเนี่ยติดแน่นกระดาษไม่ค่อยยับด้วยนะคะ แล้วก็งานที่ออกมาเนี่ยค่ะสวยสมใจเราเช่นกัน ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการทำลายแตกแบบง่ายค่ะ น้องๆอย่าลืมไปฝึกฝนฝีมือกันนะคะ แล้วก็โพสต์รูปลงมาอวดกันที่หน้าแฟนเพจของพี่เบลก็ได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมค่ะ สิ่งสำคัญในการทำงานประดิษฐ์ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ขึ้นอยู่กับวิธีการฝึกฝนของเรานะคะ คนไหนขยัน คนนั้นก็จะได้ชิ้นงานที่ออกมาสวยกว่าคนอื่นเช่นเดียวกันค่ะ ขอให้สนุกกับงานเดคูพาจนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ